การปรับในเรื่องของอาหารที่จะช่วยป้องกันในเรื่องของไมเกรนหรือว่าทำให้ไมเกรนที่แบบมันเป็นเยอะๆมันเป็นน้อยลงอาหารที่จะช่วยก็จะเป็นในกลุ่มของสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราคุยกันเรื่องเบาๆที่ไม่เบานะในเรื่องของไมเกรนนะคะเออจะบอกว่ายิ่งพอเราเปลี่ยนฮอร์โมนในช่วงที่แบบเข้าวัยใกล้หมดประจำเดือนเนี่ยนะใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องไมเกรนก็อาจจะเจอกับปัญหาเรื่องของไมเกรนได้นะเพราะฉะนั้นก็คือว่าเออเดี๋ยววันนี้เรามาเตรียมตัวไว้นะคะเผื่อได้ใช้นะข้อมูลนี้หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีภาวะแบบปวดหัวอยู่อะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเออเราจะแบบจัดการกับปัญหานี้ยังไงนะคะกับในเรื่องของไมเกรนในวัยทองรับมือยังไงดีเออมามันจะมีเรื่องของฮอร์โมนที่เปลี่ยนในวัยนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนะเวลาที่มันลดลงเนี่ยนะมันจะลดลงไม่เท่ากันโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะเรารู้ว่าผู้หญิงอ่ะเขามีไข่จำกัดเพราะว่าพออายุเยอะขึ้นไข่มันก็จะเสื่อมคุณภาพไปด้วยนะประเด็นก็คือไข่นี่สำคัญยังไงเวลาที่เกิดการตกไข่ในผู้หญิงทุกๆเดือนเนี่ยมันก็จะเกิดเนื้อเยื่อเกิดขึ้นในรังไข่เนาะเขาเรียก corpus luteum ซึ่งจะเป็นตัวที่สร้างฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนี่แหละนะจ๊ะทีนี้ประเด็นก็คือว่าเวลาที่ไข่มันแบบเริ่มน้อยลงบางเดือนบางรอบเดือนผู้หญิงเขาก็จะไม่มีอาการตกไข่ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนมันก็จะไม่ผลิตเพราะฉะนั้นเวลาที่ฮอร์โมนผู้หญิงเขาลดเนี่ยแน่นอนว่ามันลดทั้งสองตัวเออมันลดทั้งเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนแต่มันลดไม่เท่ากันเวลาที่ฮอร์โมนมันลดนะสมมติว่าเอสโตรเจนมันก็จะลดลงแบบนี้ไอตัวโปรเจสเตอโรนมันจะดิ่งท้องช้างลงแบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้แบบมันจะมีช่วงที่แบบว่าระยะห่างตรงนี้มันไม่เท่ากันเห็นไหมผู้หญิงพอเข้าสู่ช่วงแบบอายุสักประมาณสี่สิบเราก็จะเจออาการขาดตัวโปรเจสเตอโรนนะเด่นอาการขาดโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันจะเป็นอาการหลักของผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะแต่มันก็ลดลงทั้งคู่แต่มันลดลงไม่เท่ากันนะคะเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเวลาที่ฮอร์โมนมัน drop เนี่ยมัน drop ไม่เท่ากันพอโปรเจสเตอโรนเนี่ยมัน drop เยอะกว่าเราก็ต้องมารู้ว่าไอ้โปรเจสเตอโรนมันทำหน้าที่อะไรอย่างแรกเลยมันก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับในเรื่องของภูมิต้านทานของร่างกายอันนี้ก็คือจะทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายมัน drop ลงไปด้วยก็อาจจะมีอาการแบบป่วยบ่อยบางคนผื่นขึ้นอ่ะทีนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลายๆคนก็จะมีปัญหาในเรื่องของไมเกรนมันก็เกิดจากการขาดสมดุลของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนกับเอสโตรเจนพอแบบตัวฮอร์โมนเนี่ยมัน imbalance นะมันเกิดความเสียสมดุลกันเนี่ยนะมันก็เลยทำให้คนที่แบบเอ๊ะปกติแล้วเนี่ยไม่เคยเป็นไมเกรนแล้วทำไมแบบอยู่ดีๆก็เริ่มแบบปวดหัวไมเกรนขึ้นมาหรืออีกอันลักษณะนึงก็คือว่าคนที่เป็นไมเกรนอยู่แล้วแต่พอเอ่อเข้าสู่วัยทองเริ่มเข้าเลขสี่ปุ๊บเนี่ยอาการไมเกรนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นรุนแรงมากขึ้นอ่ะเราก็มาดูว่าในการรักษาปรับในเรื่องของตัวฮอร์โมนไปด้วยนะคะแล้วก็ปรับในเรื่องของอาการไมเกรนไปด้วยโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันจะมีลักษณะของทำให้ช่วยป้องกันในเรื่องของไมเกรนโดยตรงอะเนาะ ความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งนะคะไมเกรนเนี่ยอาจจะเกิดได้จากแบบในคนที่เริ่มเข้าวัยทองเนี่ยการขาดฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนที่ไขมันไม่ตกเนี่ยนะมันก็ทำให้ผนังเยื่อบุโพรงมดลูกมันหนาหนาหนาขึ้นมันไม่เกิดการหลุดลอกใช่ไหมเพราะมันหนาขึ้นมันสะสมมาข้ามเดือนอะไรเงี้ยมันก็จะหนามากแล้วอยู่ดีมันก็หล่นโพละลงมาก็ทำให้เสียเลือดเยอะนะพอเสียเลือดเยอะเนี่ยทำให้ร่างกายเราขาดธาตุเหล็กไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในวัยนี้ธาตุเหล็กก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมาดูเรื่องของการจัดการอ่ะอย่างแรกเมื่อกี้เราพูดถึงในเรื่องของปรับเรื่องฮอร์โมนไปละแต่ในเรื่องของอาหารแก้ไขยังไงนะหนึ่งในเรื่องของการปรับฮอร์โมนอ่าสองนะก็คือเป็นในเรื่องของการปรับในเรื่องของอาหารที่จะช่วยป้องกันในเรื่องของไมเกรนหรือว่าทำให้ไมเกรนที่แบบมันเป็นเยอะๆมันเป็นน้อยลงอาหารที่จะช่วยก็จะเป็นในกลุ่มของอาหาร low carb พวกเราหรือไม่ก็คือ keto diet ไปเลยแล้วก็ในช่วงที่แบบเรากิน ketogenic diet เนี่ยมันก็จะมีอย่างพวก เอ็ม ซี ที oil ใช่ไหมหรือ medium chain triglyceride อย่างจากน้ำมันมะพร้าวหรือเราจะกินน้ำมันมะพร้าวเลยก็ได้นะมันก็จะ boost ketone นะกับให้ brain energy ที่เร็วนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยทำให้ไมเกรนเนี่ยดีขึ้นได้แล้วก็ป้องกันในเรื่องของพวกแบบความจำเสื่อมคือจะทำให้แบบเหมือนสมองมันติดพลังอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะดีมากนะคะอ่าต่อมาอาหารที่เราจะต้องเลี่ยงเรื่องของกลูเตนเวลาที่เราเลือกทานนะเราก็ต้องแบบพยายามเลี่ยงอาหารที่แบบส่วนใหญ่มันจะอยู่ในพวกแป้งธัญพืชบางอย่างเราก็ต้องมองหาอาหารที่แบบ gluten free อย่างเช่นพวกขนมปังพวกเบเกอรี่ต่างๆทั้งหลายอะไรพวกนี้นะคะเออพวกนี้เขาพบว่ามันก็จะมีกลูเตนอยู่สูงถ้าเกิดว่าใครที่สามารถที่จะเลี่ยงพวกกลูเตนได้เนี่ยมันก็จะช่วยลดการเกิดไมเกรนได้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกอันนึงก็คือจะต้องกิน iron ธาตุเหล็กในช่วงเข้าสู่วัยใกล้หมดประจำเดือน สี่สิบ กว่าเนี่ยอย่างที่บอกนะว่าตัวฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนที่มันขาดไปจากการที่ไข่ไม่ตกบางเดือนมันก็ทำให้แบบเวลาที่เลือดประจำเดือนมามันมาทีเยอะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ร่างกายขาดธาตุเหล็กนะเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องเสริมหรือทานเนื้อเนื้อวัวเนี่ยจะมีธาตุเหล็กอยู่สูงเนื้อวัวเนื้อหมูพวกนี้นะคะก็คือเป็นเนื้อแดงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้เราแบบโหมกินแต่เนื้อแดงทุกมื้อทุกมื้อทุกวันอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่แต่ว่าทานเนื้อแดงให้มันมากขึ้นเนื้อแดงที่มีคุณภาพก็จะเป็นพวกเนื้อวัวแล้วถ้าเกิดว่าเราจะกินธาตุเหล็กเสริมกินในรูปแบบ iron bisglycinate นะประมาณ สิบห้าถึงห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวันอ่ะทีนี้ถ้าพูดถึงในกลุ่มของ supplement ก็อย่างเช่นหนึ่งเลยไอ้ที่ช่วยได้ดีมากๆ recommend เลยก็คือแมกนีเซียมมันเป็นตัวที่ช่วยป้องกันไมเกรนที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยอันที่สองต่อมาก็คือเมลาโทนินแล้วโดสที่จะต้องกินกินเท่าไหร่อาจจะต้องถึงแบบ สามถึงสี่ มิลลิกรัมต่อวันอ่าข้อสามอ่ะมีอีกอันหนึ่งก็คือกลุ่มของวิตามิน บี สองนะจ๊ะเขาพบว่ามันสามารถป้องกันแล้วก็ลดความถี่การเกิดไมเกรนได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่เราก็ต้องกินโดสที่สูงอะค่ะ สูงนี่คือยังไง ก็คือวิตามิน บี สอง ต้องกินถึง สองร้อย มิลลิกรัมเลยนะ ถือว่าสูงมากนะคะ โอเค มาทุกคน วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ